พอใบไม้สามปุ๋ยหนึ่งแล้วก็รดน้ำหมัก แล้วก็ทำซ้ำไปจนมันเต็มนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะลอง ก็คือหาภาชนะอะไรก็ได้นะจะกระป๋องเล็กกระป๋องใหญ่ได้หมดที่เรามีสะดวกถนัด อยากจะเร็วอยากช้าระดับไหนก็ ทำ อ่าหนึ่งถังเนาะ หนึ่งถังแล้ว